อยากหมดหนี้ทำยังไงดี มีคนถามกันเข้ามานะครับ หมอคิดว่าอันนี้ น่าจะเคยคุยกันไปหลาย ครั้งแล้วแหละ แต่ว่าหมอว่าปัญหาเนี่ยจริงๆเป็นปัญหาที่วิธีการเนี่ยเป็นวิธีการที่คนหลายๆคนมองข้ามนะครับ หมอว่าดีสุดเริ่มจากการสำรวจก่อนว่าจริงๆเรามีหนี้อยู่เท่าไหร่ เพราะว่าหลายๆคนพอบอกอยากจะหมดหนี้ใช่ไหม แต่ว่าถามว่ามีหนี้เท่าไหร่บอกไม่รู้ อันนี้เป็นปัญหาจริงๆเลยคือก่อนที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรและปัญหาเป็นยังไงเนี่ยเราจะแก้ไม่มีทางถูกเลยนะครับ ดังนั้นอย่างแรกเนี่ยจดบันทึกก่อนว่าจริงๆตอนนี้หนี้ของเราเนี่ยมีกี่ที่แต่ละที่มีเท่าไหร่กำหนดในการจ่ายคืออย่างไร อันนี้เราต้องรู้ก่อนข้อมูลอันนี้เราต้องรู้ให้ชัดเจนก่อนนะครับใช่ไหมว่าปัญหาเนี้ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะ อย่างที่สองเนี่ยลองดูซิว่ารายได้ของเรามีปัจจุบันเนี่ยมีเท่าไหร่ รายจ่ายเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับรายรับมีเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่มีเงินเก็บไหมทรัพย์สินของเรามีอะไรจดให้หมดก่อนนะครับก่อนเราจะไปแก้หนี้เราต้องรู้ว่าต้นทุนของเรามียังไงบางคนพอเขียนมาจริงๆโอ้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราบริหารดีๆเราสามารถปลดหนี้ได้หมดภายในไม่กี่เดือนอันเนี้ยดีใจด้วยนะครับเราเราเคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับแต่ว่าบางคนคิดว่าอ่าโอเคถ้าหนี้มันอาจจะมีทรัพย์สินบางอย่างเราไม่อยากเสียดอกเนี่ยเราจัดการขายหรือปรับเปลี่ยนทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยมาแก้หนี้อันนี้ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็ค่อยหากันใหม่ก็ได้หรือบางคนบอกว่าอาจจะยังไม่สามารถจะเปลี่ยนทรัพย์สินไปได้หรือตอนนี้หนี้มันมากกว่ารายได้ชัดเจนดังนั้นหมอคิดว่า สิ่งที่เราต้องทำนะครับทำบัญชีให้ดีเพราะว่าบางทีเนี่ยรายจ่ายที่มันเยอะเนี่ยเพราะเราไม่ได้ทำบัญชีให้ดีครับดังนั้นการทำบัญชีไม่ต้องแบบจบบัญชีนะเอาแบบคร่าวๆว่ารายจ่ายเท่าไหร่รายรับเท่าไหร่รายจ่ายมีอะไรดูซิว่าเราจะหาเงินเพิ่มได้แบบไหนบ้างคนปัจจุบันเนี่ยทำหลายจ็อบใช่ไหมครับอันนี้โอเคนะแล้วก็แต่ว่าอย่าให้จ็อบเสริมมารบกวนจ็อบหลักกันละกันนะครับแล้วก็ดูซิว่ารายจ่ายมีอะไรที่เราสามารถตัดทอนหรือว่าบางอย่างเราประหยัดมากขึ้นได้ไหมถ้าทำได้เพื่อจะเอานั้นมาจ่ายหนี้เพื่อลดดอกเบี้ยลงอย่างเงี้ยก็ช่วยได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงถ้ามันเป็นหนี้นอกระบบหรือมันเป็นหนี้ที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมันโดนคุกคามนี้ต้องแจ้งเจ้าที่ภาครัฐให้ช่วยนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องของสถาบันการเงินเนี่ยธนาคารเนี่ยบางทีปรึกษาธนาคารหรือเจ้าหน้าที่ทาง ทางหน่วยงานนั้นได้เนี่ยเขาจะมีหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาช่วยเหลือเรื่องเหล่านี้อยู่ก็จะได้แก้ปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างดีและปีหน้าจะได้ปลอดหนี้นะครับ